มีไกด์นำทัวร์ตามมาด้วยค่ะ
น้องซาลาเปาเรื่องมันมีอยู่แว่เราจะต้องไปทำบุญครบรอบยายคุณกับตาดำอยู่แล้วทุกปี และทีนี้พี่ที่รู้จักกันเขามีบ้านสวนอยู่ที่เมืองกาญจน์ตรงไทรโยคแล้วเขาก็ชวนเราไปเที่ยว
เฮ้ยเฮ้ยคิมมาเลยบ้านพี่นะโหภูเขาทั้งลูกเลย
จริงปะแหวะหมูปะเนี่ย คนบ้าอะไรจะเป็นเจ้าของภูเขาทั้งลูก แกรของจริง เวิ้งเนี้ยจนถึงภูเขาตรงนั้นอะของพี่หมดเลยโอ้โห ธรรมชาติแบบดีสุดๆ พี่บอกว่าเต็นท์มากางนอนได้เลย
โหยคิดดูดิว่าถ้าเกิดหน้าหนาวนอนดูดาวแบบชิลอะเข้าใจปะดาวเต็มท้องฟ้าเลยอะ
มันต้องดีแน่ๆค่ะ อีฉันก็อยากจะมีบ้านไร่แบบนี้มั่งนะ จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อที่ดินอะ
เธอไปเงียบๆกัน
อ่ะเกิดเป็นหมาไร่นี้ก็ยังดีวะ เป็นหมาได้กินทุเรียนด้วยเห็นไหมเปลือกทุเรียนน่ะ
มันน่ารักดีออกเหมือนมันมีตาอยู่ข้างหลังด้วยเนี่ย เห็นไหม
はい、1、2、3。はい。1、2、3。はい。1、2、3。1、2、3。1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3、1。
เย้ โอ้ยโอ้ยบายบาย
1、
ちょっともうちょっと
2。
มันแบบต้องเช็คทุกดอกเลยเหรอ
ใครสนใจนะคะ เร็วๆนี้พี่เขาจะเปิดแล้วนะคะให้เข้า บ้านไร่ชูถิ่นแอนด์รีสอร์ทเป็นอาหารป่าเด้อ กินข้าวเพลินๆ ชมวิวสวยๆ มีน้องหมาคอยเกะกะพันแข้งพันขา ใกล้ชิดธรรมชาติแบบฝุดๆไปเลย กินข้าวเสร็จก็ลงไปเล่นน้ำตกไทรโยคน้อยได้เลยจ้ะ
นี่ไง นี่ไง อุ๊ย
あれ？
มันไม่หยุดอุ๊หยุดอุ๊
お、
ตรงข้างหน้าข้างหน้าแบบอุ๊ <laughs> ไม่กลัวเว้ย มันนิดเดียวหายแล้ว
あるかもチュンチュンする。
เฮ้ยแต่ไอ้นี่เขาน่ารักมากเลยนะ เหมือนอันเทน่า
ちょっとあれみたい、テントウムシっぽい。
อืม
でも、なんか、体茶色くない？
หงายท้องสิว้าคิโมะว้า
集合体恐怖症にとってはキモすぎて死ぬ。
คิโมะ これอี
こんなキモい。
มีน้องผีเสื้อบินวนน่ารักน่ารักด้วย
มาแล้วก็ถึงอุทยานแห่งชาติเอราวัณได้เลย
これもあの人の土地なん？
ไม่ใช่
แหมมันก็จะรวยเกินลูกเอ้ย
ตัวจะเท่ากันแล้วอะค่ะ
ฝากกดไลค์แล้วก็สับตะไคร้ให้แม่ด้วยนะคะ
คนไหนยายคนไหนหลาน
ขอบคุณค่ะ